ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิวนะครับตู้ฟักไข่นะครับจากตู้เย็นเก่านะครับ ตู้ฟักไข่จากตู้เย็นเก่านี้จะแยกออกเป็น2อย่างหลักๆก็คือตัวตู้เองนะครับแล้วก็ตัวชุด control สั่งจ่ายไฟสั่งปิดไฟนะครับเพื่อให้ความร้อนกับตู้นะครับโอเคผมจะพูดถึงระบบไฟฟ้าก่อนนะครับก็คือตู้ชุดนี้นะครับผมจะใช้หลอดไฟให้ความร้อนนะครับ2หลอดนะครับแล้วก็จะมีประกอบด้วยเบเกอร์นะครับผมใช้10แอมป์นะแล้วก็ตัวเครื่องตั้งอุณหภูมินะครับตัวเครื่องตั้งอุณหภูมินะแล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็นรีเลย์นะครับรีเลย์นอกนะจริงๆเครื่องตั้งอุณหภูมินะครับมีรีเลย์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งก่อนผมได้ทำใส่กล่องนะครับซึ่งหลอดไฟ2หลอดมันไม่สามารถทนได้นะครับคือรีเลย์มันทำงานหนักเกินไปนะครับจึงจำเป็นต้องต่อรีเลย์นอกนะครับเพื่อเครื่องของเราจะได้ทนขึ้นนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็สิ่งต่อมาก็คือจะเป็นเต้ารับนะครับอันนี้ผมต่อไว้เพื่อใช้กับพัดลมระบายอากาศด้านหลังตู้นะครับสำหรับการต่อก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเริ่มจากเบเกอร์นะครับแรกๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งต่อไฟบ้านเข้านะครับฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็นลายนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นลายนะส่วนฝั่งขวาจะเป็น neutral นะครับหรือฝั่งที่ไม่มีไฟนะครับฝั่งซ้ายมีไฟฝั่งขวาไม่มีไฟ ฝั่งซ้ายผมจะต่ออะไรบ้างนะครับฝั่งซ้ายผมต่อลายนะครับจากเบเกอร์เข้ารีเลย์นะครับหมายเลข9นะครับแล้วก็หมายเลข12นะครับก็คือพ่วงเข้ากันเลยนะครับก็คือผมต่อมาจากเบเกอร์ใช่ไหมครับเข้าหมายเลข12แล้วก็ผมก็พ่วงจากหมายเลข12เข้าหมายเลข9นะครับก็คือเป็นไฟสายลายนะครับแล้วก็เราดูที่เบเกอร์อีกทีหนึ่งนะครับเดินเข้าเครื่องตั้งอุณหภูมินะครับออกจากเครื่องอุณหภูมินะครับ
เข้าหมายเลข13และ14
เข้าคนละขั้วนะครับฟังดีๆนะออกจากตัวตั้งอุณหภูมินะครับสายลายเข้าหมายเลข
14
สาย neutral ออกจากตัวตั้งอุณหภูมิเข้าหมายเลข
13
โอเคแล้วก็ส่วนเต้ารับก็ต่อปกตินะครับลายคือลาย neutral คือ neutral นะครับเส้นไหนก็ได้นะครับโอเคแล้วก็ ไปดูที่หลอดไฟนะครับหลอดไฟสายหลอดไฟนะครับผมจะต่อแบบนี้นะครับหลอดไฟ2หลอดนะครับนี่เห็นไหมเส้นสายไฟ2เส้นนะครับผมพ่วงเข้าหากันนะครับแล้วก็เดินเข้าที่ เบเกอร์นะครับโอเคนะครับแล้วก็สายลายนะครับของหลอดไฟนะฟังดีๆนะครับสายลายของหลอดไฟนะครับมี2หลอดนะหลอดไฟมี2หลอดสายลายนะครับหมายเลข1เข้าเบอร์8นะครับแล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งเข้าเบอร์5นะครับตรงนี้นะครับ เพื่อนๆตั้งใจนิดนึงนะครับมันจะงงนิดนึงถ้าใครยังไม่เคยทำแต่ไม่ยากครับโอเคแล้วก็ส่วนสายตรงนี้ก็คือสาย วัดนะครับวัดอุณหภูมินะครับสำหรับการต่อวงจรก็มีแค่นี้นะครับผมว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วทำตามทีละขั้นตอนน่าจะสำเร็จนะครับไม่ยากครับผมอธิบายค่อนข้างผมว่าผมอธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็ครับหลังจากดูระบบไฟเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับตัวตั้งอุณหภูมิตัวนี้นะครับไม่มีระบบพ่นหมอกนะครับจะเป็นแค่ตัวตั้งอุณหภูมิเริ่มต้นแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดนะครับซึ่งบางคนนะครับบางท่านนะครับเขาก็จะสั่งซื้อแบบที่มีตัวพ่นหมอกในตัวนะครับหรือซื้อเครื่องพ่นหมอกมาเฉพาะนะครับส่วนตัวผมจะไม่ใส่เครื่องพ่นหมอกนะครับเพราะว่าครั้งก่อนที่ผมทำใส่กล่องใช่ไหมครับคือไก่ฟักออกทุกตัวนะครับทุกใบโดยธรรมชาติของแม่ไก่ที่ฟักไข่ก็ไม่มีเครื่องพ่นหมอกช่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เช่นเดียวกันนะครับตู้ก็ไม่จำเป็นนะครับส่วนเทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมจะทำก็คือผมใช้นะครับขันน้ำหรือแก้วน้ำนะครับวางไว้ในตู้นะครับวางข้างล่างสุดนะครับส่วนข้างบนเราทำเป็น1ชั้นหรือ2ชั้นนะครับแล้วก็วางถาดใส่ไข่ใช่ไหมครับอันนี้แล้วก็ด้านบนข้างหลังก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับส่วนความร้อนในตู้นะครับจะเป็นตัวทำให้น้ำระเหยเป็นไอนะครับพัดลมด้านหลังนะครับจะเป็นตัวดูดอากาศทั้งหมดในตู้นะครับออกไปข้างนอกก็คืออากาศภายในตู้ก็จะได้รับการหมุนเวียนนะครับตู้ผมนิดนึงนะครับเทคนิคก็คือผมเจาะรูด้านข้างนะครับข้างล่าง เดี๋ยวผมนี่ตามภาพเลยนะครับเพื่อให้อากาศไหลเวียนนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ตู้กันว่าผมทำอะไรบ้างนะครับครับส่วนตัวตู้นะบานประตูของตู้เย็นนะครับผมก็ทำการผ่านะครับแล้วก็ผมเอากระจกนะกระจกใสนะครับผมรื้อจากตู้เก่าที่บ้านนะครับไม่ได้ใช้แล้วก็เลยรื้อกระจกก็เอากระจกมาใส่นะครับยิงซิลิโคนนะครับยาแนวนะครับอย่างดีโอเคแล้วก็ภายในตู้นะครับก็จะติดหลอดไฟ2ดวงนะครับแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศด้านหลังตู้นะครับที่ประตูตู้นะครับอันนี้ประตูมันตกนะครับซึ่งยางมันเสื่อมสภาพนะครับผมก็เลยเอายางซื้อยางนะครับตามร้านก่อสร้างนะครับหรือร้าน DIY ก็มีขายนะครับผมซื้อยางมาใส่ใหม่นะครับเพื่อกันความร้อนไม่ให้มันออกนะครับแล้วก็ประตูตู้นะครับผมก็เลยเอาที่ล็อกลักษณะแบบนี้นะครับมาล็อกไว้ตัวล็อกแบบนี้ผมได้ที่ไทยวัสดุนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวล็อกที่ดีกว่านี้ก็มาแชร์กันนะครับโอเคแล้วก็พัดลมนะครับพัดลมด้านหลังนะครับเป็นพัดลมคอมนะครับขนาดรู้สึกว่าจะ4นิ้วนะครับตัวเล็กๆถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ผมต่อเข้ากับอะแดปเตอร์12โวลต์นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กตรงเลยที่เราต่อไว้นะครับง่ายๆสายไฟนะครับผมไม่ใช่ช่างไฟนะครับก็เก็บสวยงามได้เพียงเท่านี้นะครับเป็น DIY นะครับใช้งานได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอะไรที่ตกหล่นขาดหายนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์นะครับ สอบถามหรือเพื่อนๆมีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ ช่วยเอามาแชร์กันนะครับ เพื่อเราจะได้แชร์ปัญหานะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากกันไปก่อน สวัสดีครับ